อยเข้าห้องน้ำบ่อย เข้าเกือบทุกปั๊มละมั้ง <laughs> ดีนะนี่ <coughs> ยายไม่ง่วงนอนหนึ่ง ยายกินชา แก้วเดียวเอาอยู่ทั้งวันเลย น้ำแข็งก็ยังไม่ละลาย กินตั้งแต่บ่าย บ่าย 2 บอก เอาอยู่ไม่ง่วงนอนเลย ขับรถคันนี้ไม่มีง่วงนอน เพราะว่ายายเปิดเพลงตลอด ไม่มีง่วงนอนเลยจ้า มื้อคืนก็นอนอิ่ม โอ้ย เจ้าก็แม่นเนาะ มาเบียดข่อยคักแท้ เฮ้ย ยังสิเบียดเข้าคักแท้ ไปไกลๆหน่อยก็ได้ ค่อยเข้ามาน่ะ โอ้ย อุบาทว์อุเบียเนาะ ลืมเปิดกล้องหน้าให้เบิ่งเนาะ อุบาทว์อีหลี ไปวิ่งไปให้มันไกลนิดหนึ่งแล้วค่อยเข้ามาก็ได้ แซงซ้ายบ่พอยังมาเบียดหน้าเบียดหลัง เป็นตาซัง สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้ยายแหน่เด้อจ้า ทันถึงดอกจ้า เหลือโดนอยู่ อีกครึ่งชั่วโมงพุ้นแหละ เพราะว่าตอนกลางวันยายก็ไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่ามันอากาศมันร้อน พอมันร้อนแล้วยายก็เลยไม่อยากไลฟ์เนาะ FC จะเป็นห่วงยายหรือเปล่าว่า เอ้ย ยายสมรไปถึงไหนแล้ว อะไรประมาณนี้ <laughs> ย้าน FC เป็นห่วงเนาะ เมื่อคืนก็นอนไม่ดึกเท่าไหร่ นอนเที่ยงคืนหรือตี 1 หรือเที่ยงคืนนี่แหละ ต่อเล็บอยู่ ต่อเล็บตั้ง 2 ชั่วโมงกว่าจะต่อเสร็จ โอ้ย ข้อยก็ต่อเล็บแล้ว ข้อยก็อาบน้ำอีก กว่าสิได้นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันเก่ายายรื้อออก มันเป็นสีดำๆเนาะ ยายรื้ออันเก่าออก ยายก็ต่อใหม่ ต่อเมื่อคืนเนี่ย ผู้ใดสิแซงก็แซงเด้อ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ โอ้ย ออกจากศีขรภูมิบ่ายโมง บ่ายโมงเนาะ มาถึงท่าตูมกะบ่าย 2 มาถึงท่าตูมบ่าย 2 ยายก็แล่นเร็วอยู่นะนี่ ปกติยายบ่ทันนี่นะ เพราะว่าวิ่งแค่ 103 เอง วิ่งไม่เยอะ บางช่วงมันก็รถติดเยอะ ตอนที่เขาทำถนนนะ รถก็จะติดนิดนึง มันก็เลยช้า ตรงรถติดด้วยอะไรด้วย ตรงที่เขาทำถนนนะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับยายนานๆ หน่อยเด้อ อย่างน้อย 4 นาทีค่อยออกไปหาเพื่อนๆ เด้อ ไปบอกเพื่อนๆ เขามาเบิ่งยายแน่ กำลังบ่ทันฮอดมุกดาหารดอกจ้า ยังไม่ถึงเลย ประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละก็ถึง ถึงก็ยังไม่ไปที่พัก ยายจะไปแวะทานข้าวให้เรียบร้อยก่อน สวัสดี 5,000 ท่านจ้า อยู่กับยายนานๆ หน่อยเด้อ แล้วกดไลค์ให้ยายด้วย ดูโฆษณาให้หน่อยเด้อจ้า ตอนนี้ 18 นาฬิกาแล้วบอก โอ้ 18 นาฬิกาแล้ว สวัสดีทุกคนจ้า มันก็เริ่มมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจจะไลฟ์ได้ประมาณ 10 นาที ยายอาจจะลงไลฟ์นะ เพราะว่ามันมืด ตะวันมันลับฟ้าแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อจ้า ยังไม่ถึงมุกดาหารเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ถึงมุกเลย <laughs> ปากซีดปากเสี้ยวเป็นเนอะพี่น้องเอ้ย ปากแหลกปื้อๆ อยู่ หนาว กดจนว่าแบบว่า ปรับระดับแอร์จนมันยังหนาวอยู่นั่น ยายลืมใส่เสื้อกันหนาวนี่ ยายใส่เสื้อบางไปนิดหนึ่งนี่ เสื้อกันหนาวก็เอามานะ แต่ไม่ได้ใส่ ไปมุกดาหารจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ ไปรอคุณลุงคุณป้าเดินทาง เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กว่า เราอยู่ไกล เราต้องเดินทางก่อน 1 วัน <laughs> เราจะได้มารออยู่ที่นี่นะคะ เห็นป้าไทบ้านมาฮอดละมั้ง เพราะว่าป้าไทบ้านออกมาแต่เช้าพุ้น เห็นลากกระเป๋ามาแต่เช้า มาถึงแล้วมั้ง เหลืออีกกี่โลไม่รู้ เพราะว่าตอนยาย <coughs> ก่อนยายจะขึ้นไลฟ์อะ ยายเสิร์ชดูว่า มุกดาหารเหลืออีกกี่กิโลยายจะถึง มันเหลือ 27 กิโล ขอบคุณเด้อ ผู้ใดให้อันนี้มา ส่งคอมเมนต์มา ยายบ่ได้อ่าน ขอโทษขออภัยเด้อ ยายเบิ่งแต่ถนนเด้อ เพราะว่าบ่ได้อ่าน รถมันก็หลายนำ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า เอารถคันใหม่มา เหลือจักกิโลบ่ฮู้คือกัน สิฮอด สวัสดีจ้า 500 คนนี่แหม มองเห็นละ เหลือ 15 กิโลจ้า ใกล้จะถึงแล้ว เหลือ 15 กิโลแล้วนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง 15 กิโลก็แล่นแป๊บเดียว 15 กิโลก็ใช้ประมาณ 10 กว่านาที รถมันติด รถเยอะเพราะว่ามันเย็นแล้ว ขอบคุณทุกคนเด้อ ผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาก็ขอให้รวย ขอให้รวยเด้อ วันที่ 16 นี่ ขอให้เป็นเศรษฐีนะจ๊ะ ซื้อป้ายรถยายเด้อ ผู้ใดอยากถืก 6446 เด้อ 046 เด้อ พี่น้องเด้อ อย่าลืมซื้อเด้อ 746 064 เด้อพี่น้อง บอกได้ส่ำนี้แหละ แต่ว่าข้างหน้ามันน่ะ 374 ข้างหน้ามัน 374 คันเก่าก็ 3064 ผู้ใดอยากถืกก็ซื้อเอาเด้อ ยายได้หลายใบแล้ว ได้จักชุดแล้ววะ ได้ห้าชุดแล้ว มีงวดนี้ซื้อหลายคัก ห้าชุดแล้ว ห้าหกชุดแล้วมั้ง หกชุดแล้ว ซื้อหลายคักงวดนี้ จักเพิ่นมั่นใจอีหยังบุ เพิ่นจั่งซื้อหลายคัก ฝันนำแหละ ยายฝันด้วยแหละ ยายก็เลยซื้อ น้ำมูกข้อยก็สิไหลตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย โอ้ มืดแล้วอีหลีเด้นี่ ข้อยสิได้ลงไลฟ์แล้วเด้อพี่น้อง มันมืดแล้ว มันสิบ่เห็นหน้ายายแล้ว มันใกล้จะถึงแล้วแหละ เหลือยังไม่ถึง เหลือประมาณ 10 โลหรือเปล่า เพราะว่ามันมืดแล้วมันไม่เห็นหน้ายาย เดี๋ยวยายสิลงไลฟ์ก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีทุกคนจ้า สบายดีจ้า